สวัสดีครับวันนี้นะครับผมต่อ Channel 1นะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านไปชมงานวันพระราชทานธงชาติไทยนะครับผม108 ปีธงชาติไทยเนาะจัดขึ้นที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมโดยงานนี้นะผมทางกองทัพไทยนะผมร่วมมือกับพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยจัดงานในวันนี้ขึ้นนะครับผมซึ่งงานนี้ค่อนข้างเป็นงานใหญ่พอสมควรเลยมีแม่ทัพภาคที่2มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมกันในงานจะมีทั้งธงชาติธงตาต่างๆมากมายนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมกัน อันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่กันบนรถนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันที่เมืองโบราณกันเลยเนาะ
ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองโบราณกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถกันก่อนเนาะ จอดรถเสร็จแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทซึ่งเป็นพระที่นั่งที่จำลองมาจากกรุงศรีอยุธยาราชธานีเก่านะครับผมจะเห็นได้ว่ามีทหารหลายนายนะครับผมถือธงประจำจังหวัดเป็นขบวนอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งนี้เป็นการซักซ้อมก่อนจะเริ่มพิธีจริงๆนะครับผมสังเกตว่าจะมีธงจังหวัดหลายๆจังหวัดเลยอย่างพิษณุโลกจันทบุรีที่เห็นนะครับผม แล้วก็มีจังหวัดสงขลาอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นคร่าวๆนะครับผมซึ่งทหารที่ถือธงเหล่านี้เป็นนักเรียนจ่าทหารเรือนักเรียนนายเรือแล้วก็นักเรียนเตรียมทหารครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปยังลานพิธีกลางธงชาติไทยกันนะครับผมระหว่างทางก็จะมีประติมากรรมสถาปัตยกรรมต่างๆของเมืองโบราณให้ชมกันด้วยเนาะ แล้วผมก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับอาจารย์พฤทธิพลประชุมผลผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้เจอท่านนานมากเลยนะจำได้ว่าครั้งล่าสุดที่เจอท่านน่าจะสมัยไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยสมัยเด็กๆเลยนะครับผม ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งนึงที่กลับมาเจอท่านนะ ตัดภาพมาที่ลานพิธีกลางธงชาตินะครับผม ตอนนี้ก็จะมีนักเรียนเตรียมทหารแล้วก็นักศึกษาวิชาทหารมายืนรอนะครับผม ขณะนี้ขบวนธงได้เดินเข้ายังลานพิธีแล้วนะครับผม นำขบวนมาด้วยธงไตรรงค์ธงชาติไทย แล้วก็ตามมาด้วยธงประจำสามเหล่าทัพ กองทัพบก กองทัพเรือ แล้วก็กองทัพอากาศ หลังจากนั้นก็เป็นธงประจำจังหวัดต่างๆ อีก 77 จังหวัดนะครับผม งานครั้งนี้ถือว่าพิเศษมากๆนะครับผมที่มีการนำธงประจำจังหวัดออกมาใช้นะครับผม ซึ่งปกติไม่ค่อยมีได้เห็นกันทั่วไปนะครับผม นานๆทีจะมีครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้เห็นธงประจำจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดครบเลยนะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการเตรียมการกางธงชาติไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเอาธงชาติออกมาอยู่นะครับผม ซึ่งธงชาตินี้ก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะมีนักศึกษาวิชาทหารนะครับผม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีประชาชนต่างๆ เข้ามาช่วยกันพยุงแบกธงชาติไทยไปข้างหน้านะครับผม เพื่อกางนะ ขณะนี้นะครับผมนักศึกษาวิชาทหารและก็นักเรียนเตรียมทหารกำลังช่วยกันกางธงชาติไทยผืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่นะครับผม ซึ่งธงชาติไทยผืนนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ 42.5 เมตร ยาว 63 เมตรนะครับผม เมื่อกางเสร็จแล้วนะครับผมก็เขาได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมกันถือธงชาติไทยผืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันนะครับผม ธงชาติไทยผืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้นะครับผมได้ผลิตอย่างถูกต้องตามค่ามาตรฐานสีล่าสุดที่ประกาศอยู่ในราชกิจจานุเบกษาตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับผมเมื่อปี 2560
ไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครบังคี สละเรือทุกอย่าเป็นชาติพลี ให้ประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ก็นำเรียนทุกท่านนะครับว่า เมื่อเช้า ท่านพลตำรวจบุญสินท่านแม่ทัพ ท่านได้ไปพากำลังพลทหารที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดน ร้องเพลงชาติที่ภูมะเขือ ที่คลิปที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราใช้กำลัง ของเราเข้าไปยึดควบคุมคืนมาจาก ฝ่ายตรงข้ามผมไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศแล้วกันนะครับ
พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2ครับ คนอื่นผมต้องขออภัยพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพนะครับที่ ไม่สามารถที่จะมาร่วมงาน วันธงชาติไทยในวันนี้ได้ที่ สมุทรปราการของเราครับ เนื่องจากว่าในห่วงนี้มีเหตุการณ์ไม่ปกติในพื้นที่ไทยกัมพูชา ผมต้องเลยขออนุญาตอยู่กับน้องๆในพื้นที่ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาให้เกิดความสงบเรียบร้อยโดยเร็ว และในโอกาสต่อไป ในโอกาสหน้าผมจะขอไปพบพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ได้ ร่วมกับน้องๆเชิญธงชาติเวลา 8 นาฬิกาที่ภูมะเขือ แล้วก็ขอนำความ ชื่นชมและความขอบคุณพี่น้องคนไทยที่มาร่วมงานในวันนี้ที่สมุทรปราการทุกท่าน ขอให้ทุกท่านนะครับได้ ทำลงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระกษัตริย์ ตามสีธงชาติธงไตรรงค์ของเราไว้สู่ลูกหลาน ผมต้องขอขอบคุณและขออภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วมีโอกาสข้างหน้าผมจะ มาพบทุกท่านในพื้นที่ต่อไปขอบคุณมากครับ
เสียงปรบมือให้กับท่านแม่ทัพภาคสองนะครับผม วัยนี้เป็นปีชานะครับของเรือของเราทั้ง6ท่านนะครับที่เสียสละในการปกป้องอธิปไตยให้กับประเทศของเรานะครับผม
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติดำรงปกป้ององค์ราชัน ให้ร่มเงายัง ร่มเย็นสืบไป ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง ที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่น พรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลีชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่รักของเรา
108 ปีแห่งการพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยครับ โดยพระองค์ได้ให้ความหมายในปีถัดไปคือ 2461 ผ่านบทพระราชนิพนธ์เครื่องหมายแห่งไตรรงค์นั่นก็คือขอร่ำลำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัด ขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทย แดงคือโลหิตเราไซซึ่งยอมสละได้เพื่อสาชาติและศาสนา น้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาทะโปรดเป็นของส่วนองค์ จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทย ทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยาม เพราะฉะนั้นเรามีความหมายบนผืนธงหมายถึง3สถาบันพระมหากษัตริย์ แดงคือโลหิตเราไซซึ่งยอมสละได้เพื่อสาชาติและศาสนาคือสีของชาติ ประชาชนทุกคนเลือดที่เราพร้อมหลั่งเพื่อปกป้องปฐพีผืนนี้ เพื่อดำรงความเป็นเอกราชครับ ขาวคือศาสนา เพื่อพวกเราทุกคนนั้นมีจิตใจที่สูงส่งนะครับน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาทะโปรดเป็นของส่วนองค์เป็นสีประจำพระชนมวารของรัชกาลที่6และเป็นสีประจำสถาบัน ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเรานะครับทุกคนจะต้องร่วมใจกันปกป้อง3แถบสีบนผืนธงไตรรงค์ผืนนี้ตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับผม
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีแล้วนะครับผมขบวนธงก็กำลังจะเดินกลับไปนะครับผม ที่นำหน้ามานี้ก็จะเป็นธงประจำจังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดสตูลนะครับผมแล้วก็ตามด้วยธงประจำกองทัพเรือธงกองทัพอากาศธงราชบุรีธงจังหวัดระยองธงกองทัพบกธงจังหวัดสิงห์บุรีสระบุรีพะเยาอ่างทองสระแก้วกรุงเทพมหานครพัทลุงพังงาเพชรบูรณ์นครนายกเพชรบุรีพิษณุโลกประจวบคีรีขันธ์นนทบุรีขอนแก่น อำนาจเจริญนครพนม ยะลา กาญจนบุรีลำปางนครปฐมนราธิวาส พิจิตรชุมพร สมุทรสงครามนครสวรรค์นครศรีธรรมราชพระนครศรีอยุธยาตรังตากสุราษฎร์ธานีชลบุรีสุพรรณบุรีอุตรดิตถ์หนองบัวลำภูปทุมธานีตราดหนองคายสุโขทัย ภูเก็ตกำแพงเพชรภูเก็ต กระบี่ ปัตตานี แพร่ นครราชสีมา มหาสารคามสกลนครชัยนาทยโสธร สมุทรปราการลพบุรีอุบลราชธานีน่านจันทบุรีเชียงรายฉะเชิงเทราสมุทรสาครระนองบึงกาฬศรีสะเกษชัยภูมิแม่ฮ่องสอนเลยบุรีรัมย์ สุรินทร์เชียงใหม่อุทัยธานีและมุกดาหาร
สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมงานวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะครับผมก็ยังไงขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปในวันนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ